12 ปีต่อมา รถยนต์ที่แล่นมาจอดหน้าบ้านรัติการ เด็กหญิงตัวน้อยผมยาวใบหน้างดงามดังภาพวาด ดวงตาสวยหวาน ที่สวมผ้าถุงสีดำและเสื้อแขนตุ๊กตาสีขาว ในมือกำลังยกถาดน้ำดื่มเพื่อรอใครสักคน ที่กำลังจะเปิดประตูรถลงมา เธอยืนรอที่หน้าบ้านใบหน้าของเด็กน้อยมีรอยยิ้ม แววตาเป็นประกายจนป้าชื่น หญิงแม่บ้านวัยชราเดินเข้ามาเอ่ยถามด้วยรอยยิ้มเช่นกัน รอคุณวศินอยู่หรือจ๊ะ เสียงเล็กๆรีบตอบ ค่ะ คุณป้าชื่น เด็กน้อยรีบเดินตรงไปเมื่อเห็นชายหนุ่มร่างสูงกำลังเดินตรงเข้ามา และเมื่อเขาก็มองเห็นเธอ เขาก็รีบยิ้มออกมาเช่นกัน น้ำค่ะ คุณวศิน ชายหนุ่มย่อตัวลงมาเล็กน้อยก่อนจะรับแก้วน้ำจากเธอ เขายกมือขึ้นอีกข้างจับศีรษะของเด็กหญิงเขย่าเบาๆ ดูสิ ได้เจอแค่แป๊บเดียว สูงขึ้นนะเรา วศินส่งยิ้มให้เด็กหญิงตรงหน้า ยิ่งมองก็ยิ่งเหมือนใครบางคนที่เขารู้จัก ฉันบอกแล้วไง ว่าให้เรียกลุงวศิน ค่ะ คุณลุงวศิน ก่อนที่เสียงของใครคนหนึ่งจะดังขึ้นมาจากทางด้านหลังของคนทั้งคู่ เด็กหญิงรีบหันไปมอง ก่อนจะขอตัวแล้วก้าวเร็วๆไปทันที วศินมองตามก่อนที่จะหันสายตาไปทางต้นเสียง กลับมาแล้วเหรอพ่อวศิน ชายหนุ่มลุกขึ้นยืน ก่อนจะตอบออกไป ครับคุณแม่ มีอะไรหรือเปล่าครับ คุณนายมณียิ้มกว้างก่อนจะได้เดินเข้ามาประคองแขนของลูกชาย วันนี้แม่จะมีแขกคนสำคัญมาพบ ชายหนุ่มขมวดคิ้วเล็กน้อย ก่อนจะหันไปถามผู้เป็นแม่ ใครครับคุณแม่ หนูโฉม ลูกสาวท่านทูต วศินนิ่งไปเขารู้ดีว่าหล่อนมาครั้งนี้เพราะเรื่องอะไร ก่อนที่แม่ของเขาจะพูดขึ้นอีกครั้ง พ่อศิลป์เรานะอายุก็35แล้วนะ ควรจะมีครอบครัวได้แล้ว แม่เลือกคนที่ดีที่สุดให้กับลูกแล้วนะ แต่คุณแม่ครับ เธอเคยมีครอบครัวมาแล้ว และอีกอย่างเธอก็มีลูกติดมาด้วย โอ้ย เรื่องแค่นี้เอง เดี๋ยวนี้เขาไม่ถือสากันแล้วลูก วศินแอบถอนหายใจออกมาเบาๆ พอพูดอะไรมากไม่ได้ ตรงบริเวณริมสระเบื้องหน้าตอนนี้ที่มีต้นไม้ใหญ่มีรถเข็นวินแชร์หนึ่งคันที่จอดอยู่ รถเข็นที่มีชายหนุ่มหน้าตาดีนั่งมองน้ำอยู่นั้นนิ่งๆเขาไม่ขยับตัวแม้แต่น้อย จนมีหญิงสาวรูปร่างดีคนหนึ่งเดินเข้ามาแล้วนั่งลงข้างๆเขา วันนี้คุณทานข้าวหรือยังคะคุณวริศ ชายหนุ่มขยับใบหน้าหันมามองเธอช้าๆคุณ นั่นเอง คำพูดของเขาเหมือนเด็กเพิ่งหัดพูด ค่ะ ฉันเอง นารี วันนี้ฉันซื้อช็อกโกแลตมาฝากคุณด้วยนะคะ เธอส่งถุงช็อกโกแลตให้กับเขาวริศใช้แขนอีกข้างยกขึ้นมา หยิบถุงช็อกโกแลตนั่น ดูเหมือนว่าแขนข้างหนึ่งของเขาจะยังคงใช้งานไม่ได้ รวมถึงขาอีกข้างของเขาเช่นกัน หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ชายหนุ่มกลายเป็นคนพิการ สมองของเขาบางส่วนเสียหาย เขาจึงจำเรื่องราวบางอย่างไม่ได้ และตอนนี้ก็คงจำได้แค่เพียงนารีคุณหมอใจดีและแสนสวยที่คอยดูแลเขาตลอดเวลาคนนี้เท่านั้น ผมดีใจที่เจอคุณ นารียิ้มออกมา ฉันจะพาคุณไปดูตรงนู้นนะคะ เธอลุกขึ้นแล้วเข็นชายหนุ่มเดินไปช้าๆ ด้านในครัวของบ้านรัติการตอนนี้ป้าชื่นที่นั่งตำน้ำพริกอยู่บนแคร่ โดยมีเด็กหญิงตัวน้อยคอยช่วยเป็นลูกมือ ขณะที่แจมสาวใช้วัยรุ่นเดินเข้ามาด้วยใบหน้าบึ้งตึง ป้าชื่นหันไปมองก็รีบเอ่ยถาม เอ็งเป็นอะไร หน้าตาบูดบึ้งยังกับตูดเป็ด เด็กหญิงได้ยินก็อดหัวเราะไม่ได้เธอจึงหัวเราะออกมาเบาๆแจมหันมาก่อนจะนั่งลงข้างๆป้าชื่น ฉันไม่พอใจป้า ป้ารู้ไหม แล้วข้าไปทำอะไรให้เอ็งวะนางแจม แจมหันมามองป้าชื่นอีกครั้ง ก่อนจะใช้สายตามองบนเล็กน้อย เปล่าฉันไม่ได้ไม่พอใจป้าแต่ฉันกำลังไม่พอใจคนอื่น ป้าชื่นขมวดคิ้วด้วยความสงสัย เอ็งไม่พอใจใคร แจมขยับเข้ามาใกล้ป้าชื่นแล้วพูดเบาๆคุณนายมณีไง ฉันไม่พอใจคุณนายมณี คอยแต่จะจับคนนู้นคนนี้ให้ลูกชายอยู่บ่อยๆ เห็นแล้วรู้สึกหงุดหงิด ป้าชื่นหันซ้ายหันขวาแล้วรีบยกมือขึ้นมาตีไหล่ของแจมแรงๆ โอ๊ยป้า เดี๋ยวก็ไม่มีที่อยู่กันพอดีนางแจมเอ็งนี่หาเรื่อง แจมถอนหายใจออกมาแรงๆอย่างคนหงุดหงิด ตั้งแต่คุณวสินอยู่ ดูสิ จากผู้ชายดีๆกลายเป็นคนพิการไปได้ คราวนี้เห็นที่จะเป็นคุณวสิน นางแจ่มหยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ แจ่มหันไปมองหน้าเด็กหญิงจึงพูดแล้วลุกขึ้น โอ๊ย หงุดหงิดจริงไปล้างจานดีกว่า แล้วมันเรื่องอะไรของเองนักหนาถึงต้องหงุดหงิดมากขนาดนั้น ก็เพราะ แจมพูดแค่นั้นก็ไม่พูดต่อก่อนจะสะบัดหน้าเดินเร็วๆไปที่อ่างล้างจาน ป้าชื่นส่ายหน้าเบาๆ อะไรของมันนางคนนี้ วุ่นวายไม่เข้าเรื่อง ป้าชื่นหันไปมองใบหน้าเด็กหญิงที่นั่งอยู่ข้างๆก่อนจะยิ้มให้เธอ อย่าไปใส่ใจเรื่องของเจ้านายเลยนะ ค่ะป้า ดีแล้วล่ะแค่เขาให้เราพึ่งใบบุญมันก็ดีอยู่แล้ว รู้จักตอบแทนบุญคุณคนเมื่อเรามีกำลังพอ เด็กน้อยพยักหน้ารับแล้วยิ้ม วสินสาวเท้ายาวๆเพื่อจะเดินออกไปจากบ้านในเวลาตอนเย็นแต่เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นเสียก่อน จะไปไหนพ่อวสิน ชายหนุ่มหยุดนิ่ง ก่อนจะค่อยๆหันกลับมา แล้วมองตามเสียงเรียกนั้น เขาจะตอบยังไงดีล่ะว่าเขาจะไปไหน คือผม นัดเพื่อนไว้นะครับ ช่วงนี้แม่เห็นลูกออกไปบ่อยๆนัดใครเหรอทำไมไม่พามาที่บ้านบ้างล่ะ ชายหนุ่มนิ่งไปก่อนจะเรียกยิ้มออกมา เขาเดินเข้ามาประจบผู้เป็นแม่ คุณแม่ครับ ผมเป็นผู้ชายก็ต้องนัดเพื่อนผู้ชายสิครับ เรามีหลายอย่างต้องคุยกันในแบบลูกผู้ชาย ไอ้เรื่องพามาบ้านเอาไว้ผมจะพาลูกสะใภ้คุณแม่มาดีกว่านะครับ ผู้เป็นแม่ยิ้มก่อนจะนึกออก ไอ้เรื่องลูกสะใภ้นั่น แม่หาไว้แล้วไม่ต้องพามาหรอก สีหน้าของวสินเปลี่ยนไปเล็กน้อยเขาดูดีว่าแม่ของเขาหมายถึงใคร ชายหนุ่มจำต้องฝืนยิ้มออกมาอย่างเอาใจผู้เป็นแม่ ครับ อันนั้นแล้วแต่คุณแม่แล้วกันแต่ตอนนี้ผมต้องขอตัวก่อน พูดจบเขาก้มลงหอมแก้มผู้เป็นแม่แล้วรีบก้าวยาวๆออกไป คุณมณีมองตามลูกชายที่เหมือนจะเป็นความหวังสุดท้ายของเธอด้วยรอยยิ้ม ที่โต๊ะอาหารภายในบ้านของคุณนายมณีตอนนี้ มีชายหนุ่มผู้เป็นลูกชายกับผู้เป็นแม่ นั่งทานอาหารอยู่ด้วยกัน ก่อนที่วสินจะเอ่ยออกมา คุณแม่ครับ คือผมคิดว่า อยากให้หนูพิมพ์ได้เรียนหนังสือต่อนะครับ คุณนายมณีหันมามองลูกชายทันที ก่อนจะวางช้อนลงที่จานช้าๆแล้วยกน้ำในแก้วขึ้นมาดื่ม แม่เคยพูดหลายครั้งแล้วใช่ไหม พ่อวสิน นางเด็กพิมพ์นั่นแค่เด็กกำพร้าลูกเต้าเหล่าใครก็ไม่รู้ จะอุปถัมภ์อะไรมากมาย วสินนิ่งไปเล็กน้อย เขารู้ดีว่าพิมพิกาเป็นลูกของวริศน้องชายของเขา เพราะเขาจำปานสีแดงที่ข้อมือของเด็กน้อยได้ ตั้งแต่วันแรกที่เจอ แม่ของเขาก็บอกว่าเป็นลูกหลานของยายชื่นที่คลอดลูกแล้วทิ้งไป ยายชื่นจึงต้องเก็บมาเลี้ยงที่นี่ และชื่อนั้น พิมพิกาวสินก็เป็นคนตั้งให้ ชายหนุ่มอ้างว่าชอบชื่อนี้ ให้เด็กหญิงคนนี้ชื่อพิมพิกาแล้วกัน ป้าชื่นเลยให้ชื่อพิมพิกาตามชายหนุ่มเจ้าของบ้าน ตอนนั้นวสินดีใจมากที่เจอลูกของเดือนฉายในบ้านของเขา เขาพยายามทำตัวเหมือนไม่รู้จักกับเด็กหญิงคนนี้มาก่อน และเขาจะต้องปกป้องเธอให้เติบโตให้เป็นเด็กดีที่สุดให้ได้ เพราะเขารู้สึกผิดกับสิ่งที่แม่ของเขาทำต่อครอบครัวของเด็กน้อยผู้น่าสงสาร แต่การช่วยเหลือคนเป็นเรื่องที่ดีนะครับคุณแม่ เงินทองของเราก็มีมากมาย แค่เด็กคนเดียวคงไม่เสียหลายหรอกครับ คุณมณีนิ่งไปก่อนจะเอ่ยออกมา แต่ไม่ใช่ญาติโกโหติกาของเราเสียหน่อย เป็นลูกเต้าเหล่าใครก็ไม่รู้ สู้เอาเงินพวกนั้นไปให้มูลนิธิดีกว่า วสินไม่ยอมแพ้ เขาขยับเข้ามาใกล้เล็กน้อย แต่เด็กคนนี้น่าสงสารนะครับ และที่สำคัญ คุณแม่ลองมองตาของเธอดูสิ เธอเหมือนใครสักคนในบ้านของเรา ผมว่าตาของเธอคล้ายวลิตมากเลยนะครับคุณแม่ ยิ่งมองก็ยิ่งมีส่วนคล้ายมาก คุณนายมณีนิ่งไป วสินได้ทีรีบพูดขึ้นอีกครั้ง ใช่ไหมครับคุณแม่ คุณแม่คิดเหมือนผมไหม ลักษณะท่าทางแววตานั้นเหมือนวลิตมากเลยนะครับ พูดแล้ว เวลาที่เธอพูดก็ดูอ่อนโยน เหมือน สายตาของวสินแอบชำเลืองมองผู้เป็นแม่อย่างรอคำตอบ เขารู้จุดอ่อนของแม่เขาดี ถ้าพูดถึงน้องชาย อะไรก็ยอม แม่ไม่ขอออกความคิดเห็นแล้ว แล้วแต่พ่อวสินละกัน พูดจบ คุณนายมณีก็ทำท่าทางที่จะลุกขึ้น นั่นคุณแม่จะไปไหนครับ แม่จะไปสมาคมละ วสินยิ้มออกมาทันที อะไรมันจะง่ายขนาดนั้น เชิญคุณแม่ครับ วันนี้ให้เฮงๆนะครับ เสียงฝีเท้าที่วิ่งเข้ามาในห้องครัวทำให้ป้าชื่นรีบเงยหน้าขึ้นไปมอง ขณะที่กำลังเด็ดผักอยู่ เด็กหญิงตัวน้อยวิ่งเข้ามากอดป้าชื่นอย่างดีใจทำเอาป้าชื่นสงสัยรีบเอ่ยถามทันทีพร้อมกับรอยยิ้ม มีอะไรหนูพิมพ์ดูท่าทางดีใจเชียว พิมพิกาเงยหน้าขึ้นมองป้าชื่นแขนสองข้างยังคงโอบกอดท่านอยู่ พิมพ์จะได้เรียนหนังสือต่อแล้วนะคะคุณป้าชื่น ป้าชื่นรีบจับไหล่เล็กๆขยับออกมอง แล้วพูดออกมาด้วยรอยยิ้มอย่างดีใจเช่นกัน คุณนายมณีจะให้หนูเรียนต่อเหรอจ๊ะ เด็กน้อยส่ายหน้าช้าๆก่อนจะยิ้มกว้าง คุณลุงวสินค่ะ คุณวสินคุณวสินอีกแล้วเหรอ แล้วคุณวสินจะให้หนูไปเรียนเมื่อไหร่ คุณลุงวสินบอกว่าจะติดต่อโรงเรียนไว้ก่อนค่ะ ป้าชื่นดึงเด็กน้อยเข้ามากอดด้วยความดีใจ ป้าดีใจกับหนูด้วยนะลูก ว่าแต่หนู ไม่ไปพบคุณวลิต หรือไปแจ้งข่าวแก่เธอบ้างเหรอจ๊ะ พิมพิกามองหน้าป้าชื่นแล้วยิ้มออกมาทันที จริงด้วย หนูต้องรีบไปบอกคุณวลิตเช่นกัน พูดจบเธอก็ลุกขึ้นแล้ววิ่งออกไปด้วยความรีบร้อนและดีใจ อุ๊ย โอ้ หนึ่งเด็กกำพร้าแกวิ่งไม่ดูทางเลยนะ แกคิดว่าบ้านของฉันเป็นสวนสนุกหรือไงกัน ป้าชื่นได้ยินเสียงเอะอะด้านนอกก็รีบเดินออกมา ก่อนจะมองเห็นคุณนายมณีกำลังชี้หน้าด่าเด็กน้อย เด็กหญิงตัวสั่นยืนอยู่ด้านหน้า ป้าชื่นรีบเดินเข้าไปหาอย่างรีบร้อน มีอะไรคะคุณนาย คุณนายมณีหันมามองหน้าป้าชื่น ก็อีนางเด็กกำพร้านี่ไง วิ่งมาชนฉัน มันคิดว่าบ้านของฉันเป็นสวนสนุกหรือไงกัน ดิฉันต้องขอโทษแทนหนูพิมพ์ด้วยนะคะ พิมพ์รีบขอโทษคุณท่านซะสิ เด็กหญิงค่อยๆยกมือขึ้นแล้วก้มหน้าลง หนูขอโทษค่ะคุณท่าน คุณนายมณีใช้หางตาชำเลืองมองเด็กน้อยที่ยืนอยู่ พิมพ์ค่อยๆเงยหน้าขึ้น คุณนายมณีมองดวงตาคู่เล็กนั่น ใครว่าดวงตาคู่นี้เหมือนวริศ แต่มันเหมือนกับเดือนฉายมากกว่า ยิ่งมองก็ยิ่งนึกถึงแม่ของเด็กคนนี้ขึ้นมาทันที สร้างความเกลียดชังให้กับคุณนายมณีเพิ่มมากขึ้น พอคิดว่าเดือนฉายเป็นต้นเหตุให้ลูกชายของเธอกลายเป็นคนพิการ ตั้งแต่เรื่องราวคราวนั้นที่ได้ยินจากลูกน้องคนสนิทว่าเดือนฉายได้เสียชีวิตไปแล้ว คุณนายมณีเลยเบาใจขึ้น ส่วนเด็กคนนี้รับไว้เพราะคิดว่าเป็นลูกของวริศ เลยต้องเลี้ยงไว้ในฐานะคนใช้ เพราะจะให้เลี้ยงในฐานะหลานคงเป็นไปไม่ได้ และไม่ได้ยอมรับเดือนฉายว่าเป็นลูกสะใภ้ และเรื่องนี้ก็ไม่มีใครรู้นอกจากคุณนายมณีและป้าชื่น คุณนายคะ หนูพิมพ์ขอโทษแล้วนะคะ คุณนายมณีรีบตื่นจากความคิด แล้วหันมามองหน้าเด็กหญิงตรงหน้าอีกครั้ง ทีหลังก็ให้ระวังหน่อย กิริยามารยาทให้มันดีกว่านี้ ป้าชื่นก็ช่วยอบรมหน่อยแล้วกัน อย่าทำตัวง่ายๆ คิดจะทำอะไรก็ทำ ป้าจ๋า คุณท่านพูดเหมือนรู้ว่าแม่หนูเป็นใคร ป้าได้ยินไหมจ๊ะ ป้าชื่นดวงตาขยายขึ้นเล็กน้อยด้วยความตกใจ ก่อนจะเอ่ยออกไป อย่าสนใจ อย่าใส่ใจเลยลูก รีบไปหาคุณวริศเถอะ เด็กน้อยทำหน้าเหมือนนึกขึ้นได้ จริงสิหนูจะต้องรีบไปหาคุณวริศ หนูไปนะคะคุณป้าชื่น เดี๋ยวก่อนหนูพิมพ์ เอาขนมลูกชุบในครัวไปด้วย เด็กหญิงหันมายิ้มให้กับป้าชื่น ชายที่กำลังหัดเดิน เขาค่อยๆก้าวขา โดยข้างๆมีคุณหมอแสนสวยชื่อนารียืนให้กำลังใจอยู่ที่สนามหญ้าหน้าบ้าน ที่ตึกนอนของวริศ ดีมากค่ะ คุณทำได้ดีแล้ว วริศยิ้มให้เธอก่อนที่จะค่อยๆก้าวขาทีละข้าง นางว่าพักก่อนเถอะค่ะ คุณทำได้แค่นี้ก็เก่งมากแล้ว มาค่ะ นางพยุง ขณะนั้นพิมพิกาก็วิ่งมาถึงพอดี เธอเห็นว่าวริศกำลังหัดเดิน ก็ยืนยิ้มอยู่ข้างๆ นาลีหันมาเจอเด็กหญิงเข้า เธอจึงรีบทัก อ้าว หนูพิมพ์ พิมพิกาเดินเข้ามาช้าๆ ก่อนจะยกมือไหว้คุณหมอนาลี แล้วหันมายกมือไหว้วริศ สวัสดีค่ะ มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ มาถึงที่นี่ได้ นารีเอ่ยถาม พิมพิกาลังเลว่าควรจะบอกเรื่องนี้กับนาลีด้วยหรือเปล่า ไม่มีอะไรค่ะ หนูแค่เอาขนมมาให้คุณวริศ เด็กตัวแค่นี้ก็มีน้ำใจนะคะ วริศ นาลีหันมายิ้มให้กับวริศ ส่วนด้านวริศเขารู้สึกเอ็นดูพิมพิกาอย่างมากตั้งแต่แรกพบ พิมพิกาหันไปมองหน้าคุณวริศ ก่อนจะยิ้มออกมา เธอยื่นกล่องขนมไปด้านหน้าเล็กน้อย หนูเอาขนมลูกชุบมาฝากคุณวริศค่ะ วริศยิ้มก่อนจะค่อยๆยื่นมือไปรับกล่องขนมจากพิมพิกา เขาขยับตัวนั่งลงที่เก้าอี้ช้าๆ เสียงโทรศัพท์ของนาลีดังขึ้น เธอล้วงมือหยิบมันขึ้นมาแล้วขอตัวไปรับโทรศัพท์อีกมุมหนึ่ง วริศยกมือขึ้นมากวักมือเรียกเด็กหญิงให้เข้ามาใกล้เขา วันนี้ทำขนมเองหรือไหนดูสิ พิมพิกาขยับเข้ามาใกล้ก่อนจะเปิดกล่องขนมออก วันนี้หนูไม่ได้ทำเองหรอกค่ะ คุณป้าชื่นเป็นคนทำ เพราะวันนี้หนู วริศขมวดคิ้วเล็กน้อยด้วยความสงสัยก่อนจะเอ่ยถามออกไปด้วยรอยยิ้ม ทำไม มีอะไรถึงไม่ได้ทำเอง คือว่า ขณะนั้นนาลีก็เดินกลับมาพอดี พิมพิกาจึงหยุดพูด คุณวริศคะ ฉันต้องขอตัวไปตรวจคนไข้ก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นฉันจะแวะมาใหม่ วริศหันมายิ้มให้กับนารี ครับเชิญตามสบาย ขอบคุณมากนะครับที่เป็นห่วงผม สายตาของวริศที่มองไปที่นารีดูมีความหมาย พิมพิกามองเห็นเช่นนั้นเธอก็แอบอมยิ้มเล็กน้อยกับภาพของเขาทั้งสองคน ก่อนที่นารีจะเดินเข้ามาใกล้และยกมือขึ้นมาจับศีรษะของพิมพิกาเบาๆ ฝากดูแลคุณวริศด้วยนะจ๊ะหนูพิมพ์ ได้ค่ะ ฉันไปเลยนะคะคุณวริศ ว่าแล้วนาลีก็เดินจากไปวริศจึงหันมามองหน้าพิมพิกาอีกครั้ง ก่อนที่จะเอ่ยถามสิ่งที่ค้างเอาไว้ ว่ามาสิทำไมไม่ได้ทำขนมเองไปทำอะไรมาหนูพิมพ์ คุณวสินเรียกหนูพิมพ์ไปพบค่ะ ไปพบ เรื่องอะไร คุณวสินจะให้หนูพิมพ์ไปเรียนต่อค่ะ วริศยิ้มทันทีเมื่อได้ยินที่เด็กหญิงพูด นี่คงเป็นเรื่องดีสินะ ที่เด็กหญิงพิมพิกาจะได้ไปเรียนหนังสือต่อ เพราะเขารู้สึกถูกชะตากับเด็กคนนี้มากตั้งแต่แรกพบ ตอนที่เขาออกจากโรงพยาบาลมาใหม่ๆ ตอนนั้นเขายอมรับว่าเขารู้สึกไม่อยากมีชีวิตต่อ ไม่รู้เพราะเหตุใด แต่พอเจอเด็กหญิงพิมพิกาที่ป้าชื่นอุ้มมาเดินเล่น แรกเจอเขาก็รู้สึกถูกชะตา และไม่รู้ทำไมเขาถึงอยากจะเดิน ได้อีกครั้ง จนทุกวันนี้เขาบอกป้าชื่นว่าให้เด็กหญิงพิมพิกามาเยี่ยมเขาบ่อยๆ ป้าชื่นรู้สึกยินดีเป็นอย่างมาก แต่พิมพิกาจะต้องไม่ให้คุณนายมณีรู้ เพราะคุณนายมณีแม่ของเขาจะดุด่าทันทีที่เจอพิมพิกาอยู่ที่นี่กับวริศ ฉันดีใจจริงๆนะหนูพิมพ์ หากหนูได้ไปร่ำเรียนต่อ ก็ขอให้หนูตั้งใจเรียน พอจบมาจะได้มีงานทำที่ดี จะได้หาเงินเลี้ยงคุณป้าชื่น คนที่หนูรัก พิมพิกายิ้มแล้วค่อยๆคุกเข่าลงตรงเบื้องหน้าของคุณวริศ และหนู ก็ขอมาตอบแทนบุญคุณ คุณวริศกับคุณวสินทร์ด้วยนะคะ แม้สักเพียงน้อยที่หนูทำได้ หนูช่างเป็นเด็กดีจริงๆ ฉันอยากรู้จังเลยว่าพ่อแม่ที่แท้จริงของหนูเป็นใคร ถึงได้กล้าทิ้งหนูไปแบบนี้ หากฉันมีลูกอย่างหนู ฉันจะภูมิใจมากเลย แต่ชาตินี้ฉันคงหาภรรยาไม่ได้หรอก ก็เพราะฉันเป็นคนพิการอย่างนี้นี่แหละ วริศมีสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อย เขาดูเศร้าลง พิมพิกาจึงรีบพูดขึ้น เมื่อคิดว่าวริศคงรู้สึกเสียใจ คุณวริศคะ หนูรักคุณวริศและคุณวสินทร์มาก ถึงแม้หนูจะไม่มีโอกาสได้เป็นลูก แต่หนูก็รักคุณทั้งสองดั่งพ่อนะคะ หนูจะไม่ลืมบุญคุณเลยค่ะ วริศยกมือขึ้นจับศีรษะของเด็กน้อยเบาๆ แล้วยิ้มเมื่อได้ยินประโยคนั้น บ้านหลังนี้ไม่มีเด็ก มีแต่ฉันกับพี่ชาย แล้วคุณแม่เท่านั้น พอมีหนูเข้ามา ฉันรู้สึกที่นี่มีสีสันขึ้นเยอะ สำหรับฉันแล้วหนูมีความหมายมาก งั้นหนูป้อนขนมลูกชุบนะคะ วริศยิ้มก่อนจะพยักหน้าช้าๆให้เด็กหญิงตรงหน้าด้วยความรู้สึกเอ็นดู พิมพิกาหยิบส้อมขึ้นมา จากในกล่องแล้วจิ้มขนมลูกชุบป้อนให้กับวริศ ขณะที่กำลังอ้าปากเคี้ยวขนม เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากทางด้านหลัง ตายแล้ว ตายแล้ว นั่นแกกำลังจะทำอะไรนางเด็กกำพร้า หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ถอยออกมาจากลูกชายฉัน คุณมณีเดินตรงเข้ามาด้วยก้าวเท้ายาวๆ มาหาบุคคลทั้งสอง ก่อนจะใช้มือผลักไหล่ของพิมพิกา เธอล้มลงที่พื้นทันที พร้อมกับกล่องขนมลูกชุบที่ร่วงลงพื้นดิน ทำตัวเกินเด็ก เกินไปแล้วนะนางพิมพิกา แกคิดจะยั่วลูกชายฉันเหรอตัวแค่นี้ วลิตรีบหันไปมองหน้าผู้เป็นแม่ทันทีด้วยความตกใจ ไม่คิดว่าแม่เขาจะคิดเรื่องเช่นนี้ได้ คุณแม่ครับ คุณแม่พูดอะไร พิมพิกายังเด็กอยู่นะครับ ผู้เป็นแม่ยังคงจ้องมองเด็กหญิงที่นั่งอยู่ที่พื้นดวงตาจงเกลียดจงชัง ก็เพราะมันเป็นเด็กนะสิความคิดมันก็มาจากเด็กนี่แหละ สันดานแม่เป็นยังไงลูกมันก็เป็นอย่างนั้นนั่นแหละ วลิตรีบพูดขึ้น แล้วคุณแม่รู้หรือครับว่าแม่ของพิมพิกาเป็นใครจึงได้พูดเช่นนั้น คุณมณีเหมือนนึกขึ้นได้จึงหยุดพูดทันที เปล่าหรอกแม่ไม่รู้จักแม่ แม่แค่เคยได้ยินมา ว่าแม่ของเด็กคนนี้ยั่วผู้ชายไปทั่ว ยิ่งคนไหนมีเงิน ก็จะยิ่งหลอกให้หลงรักแล้วผลาญทรัพย์สมบัติเขาจนหมดตัว พิมพิกาที่นั่งฟังอยู่ที่พื้นเธอมีน้ำตาไหลออกมา มองดูแล้วน่าสงสารจับใจ วาริศรีบขยับตัวไปพยุงพิมพิกาให้ลุกขึ้น คุณนายมณีมองค้อนด้วยสายตาหงุดหงิด อย่ามาทำสำออยแถวนี้จะรีบไปไหนก็ไปซะ พิมพิกาพอลุกขึ้นได้ก็รีบวิ่งจากไปทันทีพร้อมกับหยาดน้ำตาที่ไหลออกมาตลอดเวลาวลิตมองตามด้วยความสงสาร คุณนายมณีจึงหันมาหาลูกชาย ลูกอย่าไปสงสารมันมากนัก ลูกเต้าเราใครก็ไม่รู้ อีกหน่อยมันก็กำเริบเสบสารอยากได้นู่นอยากได้นี่ วริศไม่พูดอะไรเขาเพียงก้มหน้าลงเล็กน้อยและรับฟังเท่านั้น พิมพิกาวิ่งตรงมาที่เรือนนอนทั้งน้ำตา เธอวิ่งทั้งยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาตลอดเวลา เมื่อมาถึงห้องก็รีบปิดประตูลงก่อนจะนั่งลงกอดเข่าตัวเองแล้วร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ แม่ หนูอยากเจอแม่จัง ทำไมแม่ถึงทิ้งหนูไป แม่ตอบหนูหน่อยแม่อยู่ที่ไหน พิมพิกากอดเข่าตัวเองแล้วร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจในโชคชะตา คุณท่านเกลียดหนู คุณท่านเกลียดแม่ของพิมพ์ด้วยทำไมคะแม่ทำอะไรให้คุณท่านเกลียด พิมพ์ไม่เข้าใจ พิมพ์อยากเจอแม่จัง แม่พิมพ์เป็นใคร ทำไมไม่มีใครยอมบอกพิมพ์บ้างเลย เด็กน้อยร้องไห้พร้อมทั้งพูดในสิ่งที่ตัวเองเก็บเอาไว้คนเดียวตลอดเวลาเพราะเธอไม่อยากให้ป้าชื่นรู้